เขาเก็บ
โอ้ไม่คุยกันหรอวะ
สวัสดีค่ะสพี่นอนจ้ะเจอกันแล้วนู่นเจอละ
สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะ
ป้าก้อย เจอกันแล้วมัน
ป้าขออนุญาตไม่ถอดหมวกนะคะ เพราะว่า
<laughs> ตามสบาย
ลมพัดเย็นมากเลย
พาป้าก้อยมาเก็บผักกูดแต่หูนู่นนะป้าก้อยมันยาวแล้วนะ
เดี๋ยวไปข้ามน้ำไปเหรอ
น่ะ วอนี่ข้างๆ
เฮ้ยแกฉันหน่อยเด็ช่วยเปิดกล้องหน่อยเด็
หน้าบู ค่อยค่อยเขาเขามาเก็บตั้งหลายรอบแล้วนู่นนะเต็มเลยขึ้นไปไหม
เออช้อปปิ้งมาก็เลยโทรหาน้องตรี
โอ้นี่ป้าก้อยป้าก้อยไปเก็บไปแกงส้ม
ไปเก็บผักกูดกันค่ะ
นี่นี่ป้าก้อยนี่ ข้างในนู่นข้างนู่นนู่นข้างในยาวเลยเจ้าเจ้าชอบนะนู่นเห็นไหม
นะคะ มีปลาแซลมอนไหม
นู่น เขาจะเอาตรงนี้เขาชอบน้อยเจ้าก็เก็บ
โอ้โหฝั่งนู้นมันยาวเลยตี
เออเจ้าไปตรงนู้นดิ ก็จะเก็บอันน้อยเนี่ย
โอเคไปไปไป
อืม หมูฝรั่งตีพันเก็บ มันเก็บหลายรอบแล้วจ้ะ
ไปให้เราเห็นเรา ให้เราเช็คนะ
โอ้ย ตีก็เป็นหวาดพี่น้องเอ๋ยโอ้ยตำแย ตำแยตำแยตำแย <laughs> ตำแยตำแยตำแย โอ้ย อากาศกะ คึมคึมคิมคิม อืม ปะก้อยแกมาซื้อของ ก็เลยโทรหาตี ก็เลยพาเรามาจ้ะ เออ หาป้าก้อยก่อน
เมื่อเช้าไปเก็บผัก จาก
ยาวไหมล่ะ ทางนี้มันจะยาวก่อน
เอานี่หมดเลย
มันจะยาวก่อนใครเลย
บานหมดเลย
ไปฝั่งนู้นค่อยไปฝั่งนู้นเด้อ <coughs> โอ้ยค่อยเป็นหวัดเด้ค่อยเด้อ
สวยอ่ะอืมนี่เก็บเขาไว้เดี๋ยวให้ตีเก็บทีหลัง
โอ้ยนี่ไงเขาเก็บตรงนี้ก็ได้
โอ้โห นี่สวย
อู้เนี่ยสวยๆเลย
สวยงามค่ะ
ตำแยก็เยอะ เก็บในตำแยก่อนจ้ะ
ก้อยก็ไม่ได้ไปหาไม่ได้หาไปไหนหรอกนะคะก็ ช่วยสามีทำงานบ้าง แต่ว่างานที่โรงแรมก็ น้อยลงค่ะเพราะว่าที่โรงงานที่เขา เขาสร้างโรงงานเอ่อ เลี้ยงปลาแซลมอนเนี่ยเขาจบแล้วเขาก็มาแขกเขาก็มาตัดกันหมด เราก็เลยมีงานน้อยลงแต่ก็ไม่เป็นไร พอดีสามีเขาก็มี มีงานให้ทำบ้าง
ฟังป้าก้อยแกพูดนะจ๊ะ
ก็หาผักกันตัว
เราก็จะไม่พูดนะคะ
ไม่ใช่
เราจะเงียบค่ะ
โอ้โหเขาอวบมากเลย นี่แป๊บเดียวจะเป็นละ แต่เมื่อกี้ป้าไปส่องเห็ดมาแล้วค่ะ ก็คือเห็ดออกแล้วนะคะ เห็ดมาเลยค่ะเห็ดออกแล้วนะคะ
เนี่ยอู้ตรงนี้ป้าก้อยป้าก้อย ป้า ป้าก้อย ดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ ป้า มีกำลังสวยๆเลยพี่น้อง ถ่ายรูปกันแป๊บนึงพี่น้องมา
ป๊าดนี่
เก็บจ้ะ เก็บก่อนที่เขาจะยาว ปีนั้นมาปีนั้นมาบ่ทันจ้ะพวกนี้มันยาวก่อน มัวแต่ไปลันลาทางอื่นเนาะ ป้าป้า ป้ามาพี่ป้า <laughs> ให้ป้าก้อยมาตรง โอ้ย เดี๋ยวละเขาจะนำปลาก้อย หัวก็เลยขาด อืม ก็จะไปแกงส้มแกวะ
ยำ
มาดูตรงนี้นี่ดูมาดู อุ้ยปลาก้อยเอ้ยเนี่ยอวบเลยมา เราบเสือปีไหมจ๊ะ เออหลายรอบปลาก้อยดู ปลาก้อย สวย
โอ้สวยจัง
มาเร็ว
ตีแกอย่าเพิ่งเก็บหมดนะ
ไม่ได้เก็บหมด <laughs> เอาเก็บสิเอาถ่ายสิ
ถ่ายรูปหน่อย โอ้โหสวยว่ะ
สวยค่อยบอกเจ้านานแล้วเจ้าไม่มา หาค่อย ไซส์นี่แหละพอดีเนาะ กำลังกรุบกรุบ กรอบกรอบเลยจ้ะ กรุบกรุบกรอบกรอบ แต่เพื่อนบ้านหนูเขาไปเก็บที่ไหนไม่รู้ น่าจะตรงนี้ละมั้ง
เยอะเลยค่ะ
ปีนั้นเรามามันยาวนะป้าเนาะ
เพื่อน
เอาหนุ่ยตรงนี้ไซส์ยาวจะบอกจะชอบ
ไซส์ยาวไซส์สั้นมีทุกไซส์เลยค่ะ
มันพอดีเลยเนาะนู่นจ้ะ
อืม
พอดีค่ะ
อือไอ้วามบอกว่ามันอยากกิน
เออไป
ยำวุ้นเส้นใส่ผักกูด บอกเองจะมาก็มาได้นะไอ้วาตอนเนี้ย
ยาวแล้วเนาะ
อือ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยาวแล้วเนี่ยอันที่อันที่สั้นๆเนี่ย
ใช่
โอ้ นี่ค่ะ อืม ไม่ถึงทันสมัยหรอกเนี่ยยาวพูดบาสเลยเนี่ย
เมื่อก่อน หลังต้นไม้นู่นนะมันยาวอ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้มันอากาศมันดีมั้ง
มันร้อนเหรออากาศมันร้อนเหรอ
น่าจะฝนตกใส่ด้วย ยาวปุ๊บปั๊บเลย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันขึ้นมาเยอะมากเลยเก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอกเนี่ย
อืม เก็บเด้อ <laughs> เอาก้อยเต็มตะกร้าแล้ว
เอาไว้สี่ห้า ดอกหนึ่ง
วันนั้นหนูมากับเอิญนะ กล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้
อือหือเปาะเปาะดีจังเลย
ปะ
อยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ
นี่ เด้ง เด้งดึงดึงเห็นไหม เด้งดึงดึง
โอ้โห
มนุษย์เขาบอกว่าอะไรวะมาม่า ฉันช่วยเธอเก็บแล้วเธอก็ไปเลยนะบอก
ใครอ่ะตัวเล็กเหรอ
เออ วันนั้นวันนั้นเขามากับ
<laughs> อยากจะไปเล่นเหรอ
ใช่วันนั้นเขามากับหนู ฉันช่วยเธอเก็บเธอก็ไปแล้วนะว่า ใส่ อยากไปเล่น
สวย โอ้
นั่งเลยป้านั่งคุกเข่าเลยป้า
ฮะ
นั่งคุกเข่าเลยค่ะ
นั่งคุกเข่านั่ง คุกเข่าไม่ได้ก็ตามอาถรรพ์ <laughs>
เห็นไหมอวบเนาะ ตัวนี้มันอวบจริงๆมันเป็นต้นเก่าแก่ ต้นเก่าต้นแก่เขามันก็เลยอวบ
อือหืออวบมากเลยอ่ะ
อืม ถ้าต้นที่เขาเกิดเพิ่งเกิดเขาก็จะไม่
อืม แล้วก็เก็บให้เขาไว้บ้าง
ไม่อวบ
แต่มันก็ขึ้นออกมาเรื่อยอ่ะเนาะ อันอันที่มันยังอยู่ข้างในยังมีเลย
มันมี มันมีมันมีอะไรนะ อันสิ้นสุดของมันด้วยนะ
ฮะ
มันมีอันสิ้นสุดของมันด้วย มันขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันจะมีอันสุดท้ายอ่ะ อืม เต็มตะกร้าหน่อยแล้วเด้
ป้าก็เต็มแล้ว
เต็มตะกร้าน้อยแล้วเด้
ไม่มีปลาก็แกงส้มใส่กุ้งมันจะได้แกงหรือเปล่าวันนี้เพราะว่า
อุ้ย เก็บไป
เพราะว่าไอ้นี่สามีเขาใช้เตาไง
อ๋อเขาทำแคทเทอริ่งเหรอ
เตามันเสีย โอ้โห ดูอันนี้ซะก่อน
อืม
โอ้โห ดูดูกอนี้เก็บกอนี้กันดีกว่า
เนี่ยมันเก็บยากเพราะมันมีใบนี่แหละ มันหักปุ๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้
ดูเพื่อนๆ อือหือ
ไปเราไปข้างใน ไปถ่ายดูน้ำด้วย
อืมฝนตกก็จริง
อู้ดูป้าป้าป้าดูนี่ ป้าดูนี่
ร้อน อืมอืม
ว้าว
เต็มเลย
ดู สวยมาก <coughs> โอ้ย สวยค่ะ สวยแน่ สวยงามอลามตา มาเดี๋ยวไปบกมาเดี๋ยวไปดง ที่ว่าอวบๆเลยจ้ะ
กล้าล้นเลย
โอ้ย อืม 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 อืม
มันบอกว่าปีนี้จะเก็บจะเก็บยาวเหรอปี
เดี๋ยว จะไปทำอย่างหนึ่งอย่างใด ให้มันยาวกว่านี้ก่อน อันนี้เก็บไปแช่ก่อน เก็บไปแช่ เก็บไปตากก่อน อันนี้จะพาไปทำของกินเล่น แล้วรอให้มันยาวหน่อยนึง
อือหือ
เป็นความลับ เป็นความลับ บาสป้าก้อย มันอวบอึมมากเลยนะเนี่ย
อิ่มแล้วนะดูสิ รู้สึกท้อง
<laughs> เก็บมันซะไม่มี
กล้าล้นแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เข้ามาเก็บใหม่ เก็บไปแค่ทำความสะอาด พอแต่ละครั้งก็พอจ้า พี่น้องเอ้ย พอเข้าเก็บ
เมื่อวานนี้เดินไปดูผักเหรอ ยังไม่ยังไม่อันนี้ใช่ไหม
อย่าง เพราะเราเก็บทุกวันได
ทำไมโอ้โหเมื่อเช้านี้ป้าเอ้า
้ มันอยู่
โผล่หน้าต่างไปดูเอาตายแล้วผักฉันออกดอกหมดเลย
อืม อืม มันร้อนไง เขาเก็บได้ทุกมือนะจ๊ะ มันอยู่ใกล้บ้านด้วย
มันเก็บได้ทุกวันเลยใช่ไหม
โอ้ยสวย หนูเก็บได้ทุกวันถ้าหนูจะมาเก็บ สวยนะป้าเนาะ
อืมสวยมากเลย
ทำยังไงจะได้
เก็บไปเพลินเพลิน
อืม เก็บนี้ก็ไปแล้วจ้ะ พอละ อันนี้มันกอแบบมันสมบูรณ์นะ
ก้าน
มันก็สิกอแบบ
ก้านเลย
หลายหลายยอดจ้ะ
แต่ว่าเวลาต้มใส่ถุงก็ก็ได้หน่อยเดียวนั่นแหละเพราะว่าเราต้องไป ล้างไปทำความสะอาดอีกอะเนาะ
ใช่ เหมือนหนูหนูจะ
ตัดนู่นตัดนี่ออก
หนูจะลูดเอาทั้ง อันนี้มันออกสวยๆโน่นสวย อวบอึน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะลงคลิปให้ดูนะคะ
นั่นแหละลงพร้อมกันแล้วเรา ไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยว มันหลังมาใหม่ฝั่งนู้นมันยังไม่ยาวเลยนะเห็นไหมน่ะมันยังไม่ออกเลยนู่นฝั่งนู้นน่ะ
ตรงไหนอะ
โน่น
เนี่ยยาวหมดเลยเนี่ย
โน่นฝั่งนู้นน่ะ
ถ้าเอาก็เอาได้แต่ว่า
เอาได้
ตะกร้าเต็มแล้วค่ะนี่
นั่นแหละไปเราพอแล้ว ไปพี่น้องพอแล้วจ้ะ <coughs> โอ้ย
เอามาจบคลิปกันหน่อยสิ
ไอเขาแค่เขา จบเลยจ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันงามมากเลย
อืม
ยังเตียนอยู่เลยแก
ใช่ฝั่งโน้นมันยังไม่บาน ดูสิใบ
แล้วมันมีมันมียอดไหม
ยังไม่ออกยังไม่โผล่
เหรอจริงเหรอ
จริง ถ่ายรูปก่อนแชะ
อะไร
สวยงามถ่ายรูปไง <laughs> นี่จ้ะที่ตีเก็บมากับปักก่อยนะคะเนาะ อันนี้เคจะดติสมาเฮ็ดพี่น้องเบิ้งน้ำค่ะการย่าวนะคะตีจะ แช่แข็งเนาะค่ะ แต่ว่าน้ำนะคะน้ำนี้ตีใส่น้ำส้มสายชูเป็นน้ำนะคะเพื่อบ่ให้เพิ่นเพิ่นดำเพิ่นแหล่เนาะจ้ะเนาะตีก็จะทำกัน ผู้ใดจะเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้เด้อจ้ะแล้วแต่ความชอบของเฮาเนาะแต่ว่าตีมักเฮ็ดจ้ะเนาะ นี่ค่ะตีก็จะเอาเฉพาะตรงนี้ออกซื่อๆจ้ะ เนาะ นี่ มันก็จะม้วนสวยจ้ะ ก็คือแบบ ก็คือบอกนะคะตีโรคจิตเนาะตีมักเฮ็ดแบบว่าให้มันดูแบบน่ากินนะคะ นี่เนาะตีก็สิ แช่น้ำไว้ค่ะแล้วก็ล้าง อันกันหน่อยเฮาก็สิเก็บไว้สักก่อนจ้ะ ว่าตีว่าตีสิเฮ็ดผัดไอ้น้ำมันหอยนะคะผัดไอ้ ใส่กุ้งนะคะ เนาะ จ้ะปีนี้ตีอาจจะพาพี่น้องเก็บดองนะคะจักหน่อยเนาะ ดองสิขายดองไอ้แตงกงแตงกวานะคะเนาะ ดอง นะจ๊ะ ดองสามรสนะคะ ดองพริกดองหยังก็ดองคล้ายๆกันนะจ๊ะดองคือบักดองบักยม นะจ๊ะเนาะตีเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่จ้ะ เนาะ แต่ตีจะไปเอาเลือกเอา อันที่ว่ามันกำลังโผล่ได้น้อยจ้ะอันนั้นมันจะกรอบ อืม ตีก็เฮ็ดจั่งซี้ แต่ก็จะเป็นล้างเอาอันนี้ขนออก สำหรับผู้คนที่เพิ่นเอ่อ เก็บกินใหม่ๆนะคะตีอยากให้เก็บ กินแต่หน่อยก่อนเด้อค่ะแบบว่ากินน้อยๆก่อนนะคะบางคนอาจจะแพ้ ผักชนิดนี้ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวต้มเฮา ต้มสักสิบนาทีนะคะก่อนจะกินนะคะแล้วก็กินน้อยๆ เนาะ แล้วก็ เอ่อบ่ควรกินสดเด้อจ้ะเพราะว่าผักกูดมันสิมียางเนาะค่ะ บ่ควรกินสดเนาะ กะเบิ่งในเบิ่งในข้อมูลที่ตีส่งให้ก็ได้จ้ะตีลงไปในทั้ง ทั้ง YouTube ทั้ง เพจนะจ๊ะเนาะ จ้าอันนี้ก็คือที่ติดตากเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะหลังจากที่ตากแห้งแล้วอบแห้งนะคะเนาะอบด้วยเครื่องจ้ะ กะ จะได้ประมาณนี้ค่ะเนาะ อันนี้แล้วตีเพิ่งจะตากเป็น รอบแรกเนาะค่ะเนาะกะสิ ทยอยตากไปเรื่อยๆจ้ะเนาะ อันนี้ที่มันกันยาวๆนะคะที่จะสะแต่ว่าตอนนี้ตีเก็บใส่ถุงก่อนจ้ะ อันนี้ก็พาปลาก้อยไปเก็บผักกูดมาเนาะค่ะเนาะเราอยาก จะไปใส่แกงส้มจ้ะตีก็เลยพาเราไปเก็บเนาะ อันนี้ ที่จะไปเฮ็ดข้าวยามเวลาตีไปแคมปิ้งไปบ้านพักลงพักร้อนจ้ะเนาะ ยำก็ได้จ้ะ หรือว่าแช่น้ำเสร็จแล้วก็มาเฮ็ดมาผัดเบคอนก็ได้คือกันเนาะ แล้วตีสิตักเพิ่มจ้ะทยอยตักไปเรื่อย นะคะตากไปเรื่อยแล้วก็ ต้มแช่ไปนะคะเพราะว่า ตอนนี้ผักกูดเฮายังบ่ได้ยาวปานใดค่ะ กับส่วน บางส่วนก็ยาวแล้วบางส่วนก็บ่ได้ยาวคักปานใดเนาะ นี่ นี่ก็จะตากไปจนนู่นน่ะค่ะจนที่คิดว่าสิพอแล้วสำหรับสำหรับปีหนึ่งเนาะ สำหรับแบบว่าปีปีหนึ่งสิค่ะ กะ จะจะหยุดเก็บนะคะเนาะ ถ้ารู้สึกว่าพอสำหรับถนอมอาหารแล้วนะจ๊ะก็จะหยุดเก็บก็ปล่อยเพิ่นใหญ่ตามธรรมชาติไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ